ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
When go พัทยานะ
Tomorrow?
What time?
What time? Afternoon? 嗯。
ไม่หิว now.
ไม่หิวใช่ไม่หิว You หิว
โอ้โห eat many today.
โอ้ อืม
Eat many many.
ค่ะ
Full.
Funny.
No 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 no.
No, no faster. Slow, slow, slow. ช้าช้า
<laughs> ดี
ช้าช้า你被发现。ใช่
Come here, come here.
Come where? 你被发现了。
Look, look at it, look at it. Wow, hello, hello.
Go where? Where? Room?
Room, room, room
啊room room.
in a cafe. โอ้โอ้
快 motorcycle.
ช้าช้าขุยอันหายขุยอันไม่ได้อยู่ตรงนู้นจ้าพลาดพลาด
快motorcycle.
พลาด ขุยอันขุยอันขุยอัน
哦哇哦哦哦！Oh my god! Are you? It's okay?
เอา
ไม่
ปิดปิดปิดสวิตช์ปิดสวิตช์
Oh, are you okay?
ไม่เป็นไร
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรจริง
ไม่เป็นไร
จริงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตกใจ
It's okay.
อืม
You
Are you okay? Are you okay?
there, you there, you there.
จริงจริง
จริง
จริง
有疼。
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร Don't worry ไม่เป็นไร
เอาใหม่ได้ครับ ผมลดไฟให้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
You so fast.
ผมลดไฟ
手有胀了吗？
You why?
嗯，一点点。
ถ้าไฟขนาดเนี้ยมันจะขับง่าย
这里
腿上呢？
เนี่ย
腿上有吗？
จะขับง่ายถ้าไฟแค่เนี้ย
ไม่เป็นไร
เล่นไฟ
Here 조금 out 조금.
แต่ถ้าเล่นไฟมันเรียบร้อยเลย
오.
มันจะแรงมาก
ไม่เป็นไรค่ะ
You 손 hand okay?
Hand
โอเค
아이 red red.
嗯，
红了。
ไม่เป็นไร
You ice ice
นิดหน่อย
ice ice。
ice.
โอเคโอเค
嘟眼，嘟嘟嘟一下，嘟嘟眼敷一下，嘟眼。
อืม ทีมแพทย์ครับ เร็วครับ
ระวังระวัง
哎。
我给你找个冰的。
ตู้เย็นแถว คู คู อันนี้โอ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 ้อันนี้หนาวโอ้
เอาไปข้างในได้ข้างใน
ใช่
ข้างในก็มีตู้เย็น
ใช่ เจ็บไหม ใช่ เจ็บไหมไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะ
Don't have bleed ไม่มี bleed ใช่ไหม ไม่มีเลือด Don't have
เลือก is อะไร
bleed
ปี
bleed ออก bleed on don't have โอเค
น้องขิง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งของไปให้ลูกค้าที่ประตูน้ำแล้ว
อันนี้
เด็กส่งของไปส่งอีกโรงแรมที่กำลังชุลมุนอยู่
นี่อะไร
เรียบร้อย
สบายสบายไม่เป็นไร
ดีไหม
ใช่
โอเค
เจ็บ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 
นิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่เป็นไรพี่เบลดู
แดงแดงครับแดงแดง อืม
ไม่เป็นไร
ใช่
ไหนดูที ตกใจไหม ตกใจดิ
เอาน้ำเกลือล้างก่อน
Hand เฮลนี่หน่อย
อ่าโอเค
ใช่ใช่
นี่ยาหมอง
ใช่没有ไม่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  ไม่ไม่
กูดกูดกูด
กู
กูด
กู
กูดกูดกูด
กู
สบายสบาย
ใช่ใช่สบายสบายใช่
ดีแล้ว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  อืม
สบายสบาย
นี่กำลังจะเอานี่มาให้เลยนี่
อ่า
พี่ยังไม่มาคว่ำซะก่อน ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีแผลเลยเลย
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
สบายสบาย
เดี๋ยวให้ล้างน้ำเกลือนิดหน่อย
ได้ครับตามสบาย
And me.
นึกว่าคว่ำแบบปากตรงปากแตกนะจะรู้
Like 六六
สบายสบาย
ใช่สบายสบาย
แน่ผม <laughs> ว่าแล้ว100%ไม่ต้องห่วง ไอ้คันนี้มันแรงมากถ้าไปปรับความแรงมันแรงมากมันเป็นรถใช้มาสำหรับแทนรถสูตรครับผมก็ ผมว่าซ่อนแล้วแหละซ่อนไว้ทุกคันแล้ว <laughs> กูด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 อืม
พี่ชาลี say
ตกใจอะ
พี่ชาลี say ไม่มี small motorcycle but we
อืม
find a small motorcycle
ตกใจใช่ไหมตกใจเยอะ
ใช่
ตุบตุบตุบเยอะ
ตุบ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 ใช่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 จริงๆ
<laughs> กูดกูดกูด
ไปเป็นไงครับ เดี๋ยว
This one for this one. โอ้หนาวมากทุกคนโอ้จริงๆหนาวโอ้หนาวมากนิดหน่อยทุกคนนิดหน่อยไม่เป็นไร
เออล้มยังไงไม่เป็นแผลเลย แปลว่าล้มระยะใกล้ อะไรนะ ใช่ไหมแปลว่าล้มระยะใกล้มากๆมีใครเห็นภาพบ้าง
ที่เห็นตอนกระแทกแล้ว
แปลว่า
โอเคใช่
ล้มระยะใกล้เลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ cannot.
ก็น่าจะขับเบาๆอยู่
Doctor say warm,
ไม่เบาหรอกแต่ว่าน่าจะพุ่ง
warm.
เพราะว่าแฮนด์มันพุ่ง
Oh, ice cannot, cannot in my face.
ดีไม่ ล้มระยะซิ่ง
Warm can.
ครับ
ให้ผมเดานะต้องพยายามเบรกมันไปจับรถไว้นั่นมันล้มอย่าง ไม่เป็นไรสบายๆตอนแรกชาลีนึกว่าแบบ
ใช่
เล่นน้ำกันไปแล้วเหรอ
มันมีไม่มีไอ้ถลอกนี่เอาน้ำแข็งโป๊ะอะไรไปสบายๆเจ็บไหมเฮ้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวพี่ไปเอา
สบายๆไปอยู่ไป play again play again play again
<laughs> พี่ชาลี say play again,
โอ้ยเอา
<laughs> play again.
ตกใจเยอะ
ซิงเหอ play, ซิงเหอ go to play.
โอเคแล้วค่ะพี่เบล
Now ตอนนี้ซิงเหอ go to play.
ไม่มีอะไร
ไป again again
When I finish, ซิงเหอ go to play now. ซิงเหอ go to play.
play again
อันนี้อันนี้
โอเค
This one you want?
play again play again
น้ำองุ่น
อ๋ออันนี้ไม่เอา
ไอซ์ไอซ์
Ice โอเคค่ะ
อยู่ไปเคน เยอะ
Okay, I go to play.
อันนี้
Change
ดึง
ซิงเหอ go to play.
Really ขอบคุณครับ
อันนี้ there, this one, this one. I think this one is good.
พูดไป play again จริงๆ play again เขา
Okay,
if don't play เดี๋ยวตุกตุก
this one.
ตุกตุกตกใจ
Yeah, go.
play again เลย Don't scary
Funny ไหม I want to play.
Play again My home broken เลยนะ My house mini house broken
You see.
นี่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 
โอ้
ดึงดึง กูดกูด
โอ้
กูด
หนาวมาก
要拿纸包着这个好。
Wait, wait, wait. This one, this one.
ไม่ต้อง
No,
นิดหน่อย
no.
ของ
นี่เป็น
So ice.
No, this one, this one, there.
บอกว่าให้ไปตามโรงแรม
Here. 包起来，对，OK。要这样，This is okay. 起来，OK。
สบายสบาย Play again อันนี้นี่นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้
little bit
โอ้อันนี้
คงคิงกิฟชาลี
scary คืออะไร
คงคิงกิฟชาลี
ของกิน
คงคิงกิฟชาลี
ของกินชอบอันนี้ของกินชอบอันนี้ 아니 <laughs> scary อะไรอ่ะ 아니 scary ของกินชอบของกินชอบ아니
ไหนเมื่อกี้มีใครเห็นภาพผมอยากเห็นบ้างเลย น่าจะเป็นการแบบว่าบิดมันแรงครับ มันเป็นรถสูตรนะครับ มาแทนรถสูตร
น่ารัก น่ารัก อันนี้ของกินชอบอันนี้ อันนี้ scary
นี่ดูดีนะเนี่ย
Two have two ทุกคน อันนี้ have two อันนี้ have two ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ scary.
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ